วัดแดงประชาราษฎร์สงบลมเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลางานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาย ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงยามตายามพระอาทิตย์ส่อง เจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปี ชาวบ้านหลั่งไหลมามาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังคำเทศนาเสียงสวดมนต์ไพเราะดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทยสืบทอดนานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวชุมชนแข็งแข็งวัดแดงเป็นศูนย์รวมใจมาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรืองและขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ รวมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบานพระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคนมาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันนามนต์ถวายสังฆทานฟังธรรมะสอนใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั้นหุ่นคนน้ำงานบุญวัดแดงสืบทอดมาช้านานเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญที่วัดแดงชื่นใจยิ่งนัก ได้พบไปญาติมิตรสร้างความรักสามัคคีขอให้บุญกุศลส่งผลให้เจริญ สุขกายสุขใจตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา
อ้าวนะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต พุทธรูปัง กิรานะเภสัชชานิ ภัตตานิ สัปริวาลานิ สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมานิ พุทธรูปัง กิรานะเภสัชชานิ ภัตตานิ สัปริวาลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานันจา ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้า เอาชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด และญาติธรรมทั้งหลายที่ได้ร่วมปัจจัยมาทำบุญในครั้งนี้แต่ไม่ได้มาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ พร้อมด้วยญาติธรรมทั้งหลาย
พร้อมด้วยญาติธรรมทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พระพุทธปฏิมากร
พระพุทธปฏิมากร
ยารักษาโรค
ยารักษาโรค
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
พร้อมด้วยสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่า
ขอถวายแด่
ขอถวายแด่
หมู่พระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์
แห่งวัดสังฆทาน
แห่งวัดสังฆทาน
ขอท่านจงรับ
ขอท่านจงรับ
พระพุทธปฏิมาก ร
พระพุทธปฏิมากร
ยารักษาโรค
ยารักษาโรค
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
พร้อมด้วยสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลาย
เป็นของ
สมิ
อังอหังวันทามิ คารุอุปัชฌาอาจาริยคุณังอหังวันทามิ อ้าวอ่านนิดหนึ่งสุทินนาง วัตเมธานัง อาสวะ พยาวหัง นิพพานังปัจจโยโหตุ ทานของข้าพเจ้านี้
ทานของข้าพเจ้า
บริสุทธิ์ดีแล้ว
บริสุทธิ์ดีแล้ว
ขอถวายแด่หมู่สงฆ์
ขอถวายแด่หมู่สงฆ์
วัดสังฆทาน
วัดสังฆทาน
เพื่อเป็นพลวะปัจจัย
เพื่อเป็นคารวะปัจจัย
ให้ตัวข้าพเจ้า
ให้ตัวข้าพเจ้า
ครอบครัวข้าพเจ้า
ครอบครัวของข้าพเจ้าและญาติทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย อันมีบิดาและมารดาเป็นต้น
อันมีบิดาและมารดาเป็นต้น
ได้รับความสุข
ได้รับความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ทั้งในทางธรรม
ทั้งในทางธรรม
และในทางโลก
และในทางโลก
ขอให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้พบแต่ความดี
ได้พบแต่ความ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ตราบจนถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ
ตราบจนถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ
สาธุอ่ะช่วยกันประเคนหลวงพ่อ ช่วยกันประเคน ช่วยกันประเคนครับเข้ามาครับเข้ามาช่วยกันแตะประเคน มามามาใครยังเข้าไม่ถึงเข้ามาเข้ามาแตะมาอย่างน้อยก็ให้ได้แตะบ้างก็ยังดี
ใครยังเข้าไม่ถึงเข้าไปเข้าไป
ขอบคุณมากครับ